โอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Car Believer Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาทดสอบระบบนะเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีจาก Next Gen นะครับ Ford Everest ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปละนะครับ มีเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของโหมดการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลาย นะครับ วันนี้เราจะดูฟังก์ชันการใช้งานนะระบบที่ช่วยนะครับในเรื่องของ อำนวยความสะดวกและก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับ นะฮะใน ระบบแรกนะครับ เราจะดูกันเรื่องของการถอยจอดในช่องซองนะครับ ในตัวนี้ฮะรุ่นเดิมเนี่ยจะมีการถอยจอดในแนวขนานนะครับ หรือว่าแนวชิดฟุตบาท แต่ตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการถอยจอดในช่องซอง นะครับ ลักษณะการทำงานเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ การเริ่มต้นทำงานเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานให้อัตโนมัติ นะเพียงแต่ว่าเราต้องสั่งการให้เขาทำงานนะครับ เริ่มต้นนะครับ วิธีการสั่งการก็คือเราจะกดที่ตัวนี้ครับตัว P นะครับเป็นตัว park นะฮะ กดไป1ทีครับปึ้งนะฮะสังเกตที่หน้าจอนะครับ โอเคครับ ปึ๊บหน้าจอจะต้องขึ้นลักษณะนี้นะครับ มีเรื่องของระบบถอยจอดนะครับ แยกเป็นรูปแบบการจอดแบบขนานกับ ชิดขอบทางนะครับ ขนานกับแนวฟุตบาทนะครับ แล้วก็เราจะเลือกการจอดแบบเข้าซองนะครับ หรือว่าจอดใน ห้างในลักษณะนี้กราฟิกก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แบบนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะนอกจากนี้ยังต้องเลือกอีกว่าเราจะเลือกจอดฝั่งไหน จอดฝั่งซ้ายหรือจอดฝั่งขวานะครับ วิธีการเลือกก็คือนะฮะเราใช้ไฟเลี้ยวนะครับ แต่ว่าค่าเริ่มต้นนะฮะสมมติเราจะจอดฝั่งซ้ายเนี่ย ค่าเริ่มต้นของระบบนะจะสแกนให้ฝั่งซ้ายก่อนเสมอ นะแต่ถ้าเกิดเราจะจอดฝั่งขวาก็ต้องใช้ เห็นไหมครับไฟเลี้ยวนะพอเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับกราฟิกนะก็จะขึ้นมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับและตัว สแกนสีฟ้านะครับ จะขึ้นมาอยู่ตรงฝั่งขวามือด้วยนะฮะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราลองจอดได้เลยนะครับ ใส่เกียร์ D ไว้แล้วนะครับ วิธีการก็คือปล่อยเท้าออกจากเบรกแล้วก็ค่อยๆเดินหน้าไปนะครับ แล้วก็จะ สแกนหาที่จอดรถเองโดยอัตโนมัตินะครับ เรื่อยๆครับ สังเกตตัวลูกศรสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสแกนนะฮะ หลังจากนั้นครับ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ พอเห็นนะช่องจอดที่เราต้องการแล้วนะครับ จุดสีแดงพร้อมสัญลักษณ์พร้อมเสียงนะจะขึ้นเตือน จากนั้นก็ทำตามเงื่อนไขกันเลยครับ เราใส่เกียร์ N นะครับ ปล่อยมือจากพวงมาลัย ใส่เกียร์ N 1 ครั้งนะครับ หน้าจอก็จะสั่งให้เรานะฮะปล่อยเบรกปล่อยเท้าจากเบรกปุ๊บ จากนั้นนะครับตอนนี้เท้ามาวางด้านนอกแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ เรากดตัว P ค้างไว้นะฮะ ระบบจะถอยเองให้อัตโนมัติ เริ่มทำงานโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ ต้องกดค้างเอาไว้ครับ เนื่องจากว่าอะไรฮะ เป็นเรื่องของ safety เนาะก็เซตมานะฮะ เป็นเรื่องของ safety แล้วเราถ้าปล่อยมือล่ะทำยังไงครับ พอปล่อยมือออกจาก ปุ๊บระบบจะหยุดให้เองโดยอัตโนมัติ นะครับ หยุดให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะขึ้นว่าหยุดชั่วคราวเห็นไหมครับ กดปุ่มค้างไว้เพื่อทำต่อครับ เราทำต่อเลย ระบบก็จะเดินหน้า นะครับ สมมติว่ามีคนเดินผ่านเป็นไงครับ ระบบก็จะหยุดให้เองอัตโนมัตินะ ปึ๊บ ครับ เขาก็ทำงานอัตโนมัติควบคุมทั้งเรื่องของพวงมาลัยนะครับ เรื่องของเบรกคันเร่งแล้วก็เกียร์เดินหน้าถอยหลังให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะ ก็ถือว่าในรุ่นนี้ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นในตัวโฟกัสรุ่นเก่าเนี่ยนะ เราอาจจะต้อง นะช่วยเบรกด้วยนะครับ ช่วยเบรกแล้วก็มีการเปลี่ยนเกียร์ช่วยด้วยนะ โอเค ระบบเสร็จสิ้นนะครับ สังเกตเกียร์ ใส่ B ให้เองโดยอัตโนมัตินะฮะก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ระบบเรียบร้อยปล่อยมือออกได้นะครับ ดับเครื่องยนต์นะ ไปทำธุระเราได้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดต้องการจะยกเลิกระบบทำไงครับ มีอยู่ 3 กรณีหลักๆนะ3รูปแบบนะฮะ3เขาเรียกว่าเหตุผลหลักๆ ที่เราจะยกเลิกนะครับ อันดับแรกก็คือเราไปยุ่งเกี่ยวกับคันเกียร์เนาะเวลาระบบทำงานปุ๊บเราไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคันเกียร์นะครับโยกไปมาแสดงว่าเราต้องการยกเลิกระบบนะอีกหนึ่งรูปแบบก็คือเรื่องของการ ขืนพวงมาลัยเขานะครับ ไปกระชากพวงมาลัยนะครับ นะแตะได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราไป อะไรฮะกระชากพวงมาลัยไปขืนเขาแสดงว่าไปดื้อกับเขานะครับ ก็ระบบปล่อยให้เราทำงานเอง จะยกเลิกไปให้เราทำงานเองนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราเปิดประตูนะครับ ออกจากนอกตัวรถ ระบบก็จะยกเลิกให้เองโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะฮะนะรูปแบบก็มีประมาณนี้ครับ